วันนี้เราจะมา Q&A การทำแบรนด์น้ำหอมเป็นของตัวเองกันนะคะ เลขจดแจ้งคืออะไร นะคะ ก็จะมีหลายๆคนสงสัยว่าเลขจดแจ้งคืออะไรนะคะ หรือว่าทำน้ำหอมเนี่ยต้องมีเลขอย.ไหม ในพรบเครื่องสำอางนะคะ พุทธศักราช 2558 เนี่ยระบุไว้ว่าน้ำหอมเนี่ยถือเป็นเครื่องสำอางประเภทหนึ่ง เพราะฉะนั้นน้ำหอมที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็จะต้องมีเลขจดแจ้ง ซึ่งเลขจดแจ้งก็คือ เลขอย.ในของอาหารนั่นเอง แต่ในตามทางของเครื่องสำอางแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเลขจดแจ้งค่ะ ถ้าไม่มีเลขจดแจ้ง ขายได้ไหม คำตอบค่ะ ขายได้ คุณก็จะสามารถขายน้ำหอมได้ แต่น้ำหอมของคุณก็จะเป็นเครื่องสำอางที่ไม่ถูกต้องค่ะ ต้องผลิตขนาดไหนคะ คำถามนี้นะคะ ต้องย้อนกลับไปที่ตัวเจ้าของแบรนด์ค่ะว่าเจ้าของแบรนด์นะคะ มีกลุ่มลูกค้าที่จะขายเนี่ยเป็นใคร แล้วก็ผลิตนะคะ เพื่อที่จะ ตอบความต้องการของกลุ่มลูกค้าค่ะ อย่างเช่น ถ้ากลุ่มลูกค้านะคะ เป็น น้องนิสิตนักศึกษาเป็นวัยรุ่นนะคะ หรือว่าอยากจะขายไม่เกิน 100 บาท ก็แนะนำให้ทำขนาดเล็กๆค่ะ 10 ml ก็พอนะคะแต่ถ้าอยากจะขยับราคาขายขึ้นไปอีกนิดนึง ก็ทำในแบบปริมาณที่สูงขึ้นของเรานะคะ เริ่มต้นที่ขนาด 10 ml ค่ะ 15 ml นะคะ 25 ml แล้วก็ ขนาดที่ เป็นทุกคนฮอตฮิตเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น 30 ml ค่ะ รับทำการตลาดออนไลน์ด้วยไหมคะพี่ การตลาดออนไลน์นะคะ สามารถแนะนำให้ได้นะคะว่าคุณควรจะต้องมีอะไรบ้างในการที่จะขายออนไลน์นะคะ หรือว่าควรที่จะ ขายแบบไหน หรือขายอย่างไรในช่องทางของออนไลน์ แต่ในส่วนของน้ำหอมนะคะ แนะนำให้ ถ้าใครที่สามารถขายออฟไลน์ได้ด้วย ก็ให้ขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยค่ะ น้ำหอมในตลาดมีเยอะมากเลยค่ะ แล้วถ้าหนูทำแบรนด์น้ำหอมเนี่ย หนูจะขายได้ไหมคะ คำถามนี้นะคะ ก็ต้องตอบตัวเองค่ะ ว่าเราจะขายได้ไหม ถ้าคุณเชื่อมั่นในแบรนด์ของน้ำหอมของคุณเองนะคะ แล้วก็เงินที่คุณลงทุนทำแบรนด์น้ำหอมเนี่ย ไม่ได้เป็นการลงทุนหมดหน้าตัก การทำแบรนด์น้ำหอมก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของหลายๆคนใช่ไหมคะ ที่อยากจะมีแบรนด์น้ำหอมเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามมิวนะคะ แบรนด์น้ำหอมในตลาดมีเยอะมาก แต่ ขายลูกค้าใครลูกค้ามัน ลูกค้าแบรนด์น้ำหอมของคุณ เขาก็จะซื้อน้ำหอมของคุณ เพราะว่าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ เพราะว่ากลิ่นที่คุณได้โฆษณาไป เพราะว่าแบรนด์นั้นคือแบรนด์ของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย แบรนด์คือสิ่งที่สำคัญ ความเชื่อมั่นในแบรนด์ของตัวเอง ก็คือสิ่งที่สำคัญนะคะ การขายน้ำหอมไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ใครๆก็ขายได้ ใครๆก็ทำได้จริงค่ะ แต่ ใครทำก่อน ขายก่อน ใครทำก่อน ลูกค้าเจอก่อน เพราะฉะนั้นอย่ากลัวค่ะ เราต้องวิ่ง เราต้องเดินนำหน้าคนอื่น เราอย่ากลัว เราดูคู่แข่งไว้เป็นการเรียนรู้ แต่เราอย่ากลัวจนทำให้เราไม่สามารถที่จะลงทุน ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้นะคะ น้ำหอมกัลยาเราขายมากว่า 5 ปีแล้วค่ะ เรามองไปข้างหน้า เราพยายามปรับปรุงหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแบรนด์น้ำหอม คุณก็ต้องมองหาลูกค้าของคุณให้เจอ แล้วคุณก็จะหมดกังวลว่าคุณจะขายน้ำหอมของคุณให้กับใครค่ะ ถ้าหนูอยากได้กลิ่นที่เป็น signature ของตัวเอง จะได้ไหมคะ คำตอบได้ค่ะ แต่ค่า blend กลิ่นนะคะ 2,500 บาทต่อกลิ่นนะคะ ก็จะสามารถปรับแก้ได้1ครั้ง การที่เรามีกลิ่นพิเศษเป็นของตัวเองเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าคุณน้องเพิ่งฝึกเริ่มหัดขาย แนะนำว่าให้ใช้กลิ่นตัวเทียบเคียง หรือเป็นกลิ่นที่เป็น signature ของแบรนด์น้ำหอมกัลยาได้เลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม การที่เราใช้กลิ่นเทียบเคียง counter brand มีข้อดีนะคะ ลูกค้า รู้จักกลิ่นอยู่แล้ว และเป็นกลิ่นที่ได้รับความนิยมอยู่แล้ว เวลาเราขายก็จะขายง่าย แล้วมันเป็นกลิ่นที่เขาทำมาอยู่แล้ว เขามีการทดลองทางการตลาดอยู่แล้วว่ากลิ่นแบบนี้เนี่ยขายดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพิ่งเริ่มทำแบรนด์ใหม่ๆนะคะ ก็แนะนำให้ใช้กลิ่นเทียบเคียง หรือว่ากลิ่น signature ของน้ำหอมกัลยาได้เลยค่ะ การทำแบรนด์น้ำหอมไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ทุกคนสามารถมีแบรนด์น้ำหอมเป็นของตัวเองได้ แบรนด์ก็จะสะท้อนสิ่งที่เราทำออกมา เพราะฉะนั้นคุณอยากให้แบรนด์น้ำหอมของคุณเป็นยังไง เรามาคุยกันได้ค่ะ เรามาช่วยกันออกแบบสร้างแบรนด์น้ำหอมเพื่อเป็นแบรนด์น้ำหอมของคุณเอง ใครที่สนใจทำแบรนด์น้ำหอม อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ